การเข้านอนหลับยาก หลับไม่ลึก ตื่นกลางดึก หรือไม่หลับเลยค่ะ จนทำให้กระทบชีวิตประจำวันของเราได้ ในศาสตร์แพทย์แผนจีน การรักษาโรคนอนไม่หลับก็จะมีการรักษาด้วยการฝังเข็มนะคะ การนอนไม่หลับคืออะไร การนอนไม่หลับคือการนอนหลับที่ผิดปกติไป ทั้งการเข้านอนหลับยาก ใช้ระยะเวลานาน หลับไม่ลึก ฝันเยอะ ตื่นกลางดึก หรือตื่นแล้วนอนหลับต่อยาก หรือไม่หลับเลยค่ะ จนทำให้กระทบชีวิตประจำวันของเราได้ ในศาสตร์แพทย์แผนจีนเรียกอาการนี้ว่าซือเหมียน ซึ่งเป็นการทำงานผิดปกติไปของอวัยวะ เช่น หัวใจ ตับ ม้าม ไต และหยินหยางไม่สมดุลค่ะในการวินิจฉัยทางศาสตร์แพทย์แผนจีนก็จะมีการซักประวัติเพื่อถามหาสาเหตุ การจับชีพจร การดูลิ้นเพื่อเอาไปแยกแยะหาสาเหตุอาการค่ะ ในทางแพทย์จีนก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม 5 อาการ อาการที่ 1 นะคะ คือไฟหัวใจลุกโชน ก็จะมีอาการนอนไม่หลับ ใจสั่น กระสับกระส่าย ปัสสาวะบ่อย สีเข้ม ปากแห้ง ลิ้นแดง ชีพจรเล็กเร็วค่ะ อาการที่ 2 คือเสมหะร้อนรบกวนภายในค่ะ ก็จะมีอาการนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย เวียนหัว หัวหนักๆ มีอาการแน่นหน้าท้อง จุกแน่น เลอบ่อย มีลิ้นแดง ฝ้าเหลืองเหนียว ชีพจรลื่นและเร็วค่ะ กลุ่มอาการที่ 3 คือหัวใจและไตทำงานไม่ประสานกันค่ะ ก็จะมีอาการนอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย เวียนหัว หูอื้อ ปวดเอว ปวดเข่า น้ำกามเคลื่อน มีฝ่ามือฝ่าเท้าร้อน กลางคืนมีเหงื่อออก ชีพจรก็จะมีความเล็กละเอียดเร็วค่ะ กลุ่มอาการที่ 4 คือหัวใจและม้ามพองค่ะ ก็จะมีอาการเข้านอนหลับยาก ใจสั่น เวียนหัว ตาลาย เบื่ออาหาร ถ่ายเหลว แขนขาไม่มีแรง หน้าซีด ลิ้นซีด ฝ้าบาง ชีพจรเล็กไม่มีแรงค่ะ กลุ่มอาการที่ 5 คือชี่ของหัวใจและถุงน้ำดีพองค่ะ ก็จะมีอาการนอนหลับยาก ตกใจง่าย ขี้กลัว เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ลิ้นซีด ชีพจรเล็กและตึงค่ะ การรักษาโรคนอนไม่หลับด้วยการฝังเข็มนะคะ แพทย์จีนก็จะมีการรักษาโดยการฝังเข็มไปที่จุดลมปราณหลักและจุดลมปราณเสริม ในระบบเส้นลมปราณของเราค่ะ การรักษาแต่ละครั้งแพทย์จีนก็จะประเมินและเลือกตามกลุ่มอาการค่ะ เช่น กลุ่มอาการของไฟหัวใจลุกโชน เสมหะคั่งค้าง หรือชี่ลมปราณติดขัดค่ะ ก็จะเป็นการฝังเข็มกระตุ้นการระบายไฟออกจากร่างกาย สงบเสรินหรือขับสลายเสมหะ ลดการติดขัดค่ะ ในกลุ่มของหัวใจและม้ามพองก็จะเป็นการฝังเข็มกระตุ้นบำรุงค่ะ บำรุงหัวใจและม้ามให้เลือดไปเลี้ยงเสรินได้ดีขึ้นค่ะ ในส่วนของการดูแลตัวเองก็จะต้องทำจิตใจให้สงบออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ มีการเลือกรับประทานอาหารที่ดีค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรักษาโรคนอนไม่หลับด้วยการฝังเข็ม หากท่านใดมีปัญหาเรื่องของการนอน สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่สหคลินิกเซนดีไซน์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ